สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับการรีวิวรถนะคะ กับจินนี่อีกเช่นเดิมนะคะ และในวันนี้นะคะจะมาแนะนำเป็นตัว Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ ตัวนี้เป็นโฉม เจ ไฟฟ้านะจ๊ะคุณลูกค้านะ ก็เดี๋ยวมาดูรอบๆคันไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะปรึกษาเรื่องเอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถโทรมาปรึกษาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง หก นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้นะเป็นโฉมปี สองพันสิบห้า นะคะ คุณลูกค้านะเป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo นะจ๊ะ รับประกันความแรงและความประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะจ๊ะสำหรับเจ้า Vigo Champ คันนี้นะคะ คันนี้นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกกระจังหน้านะคะ หรือว่าไฟหน้าที่สวยงามโฉบเฉี่ยวนะคะ มาครบชุดพร้อมกันเลยนะจ๊ะคุณลูกค้า ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กมาจากโรงงานนะคะ ยางใหม่นะคะ ดอกยางดอกยางยังไม่สึกเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะถ้าคุณลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนดีนะคะ ผ่อนตรงมาเกินหนึ่งปีนะคะ มีประวัติการผ่อนดีผ่อนตรงมาเกินหนึ่งปีนะคะ คันนี้สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า ลูกค้าต่างจังหวัดก็เช่นกันนะคะ ถ้ามีประวัติการผ่อนดีนะคะ คันนี้จัดฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะจ๊ะ ออกรถได้ง่ายนะคะ ที่ วี แปดสิบแปด นะคะ ขอเพียงคุณลูกค้า อ่า มีเอกสารชัดเจนในการตรวจสอบได้นะคะ การเงินนะคะ ชัดเจนตรวจสอบได้นะจ๊ะ ไฟแนนซ์อนุมัติง่ายแน่นอนนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า ถึงจะเป็นอาอาชีพอิสระรับเงินสดนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับเราได้อย่างแน่นอนนะจ๊ะ คันนี้จะเริ่มต้นดาวน์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับ ท่านที่ไม่มีเครดิตเลยนะจ๊ะ หรือว่าเป็นอาชีพอิสระ นะคะ รับเงินสดไม่เคยเดินบัญชีนะคะ คันนี้ก็จะเริ่มต้นดาวน์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เบาะบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้าอย่างดีเลยนะคะ มีลวดลายนะคะ สวยงามเลยนะจ๊ะ เบาะสะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของเบาะ อ่า ตัวแคปนะคะ คันนี้จะเป็นตัวแคปเปิดได้นะคะ ขึ้นลงก็คือสะดวกสบายนั่งสบายนะคะ ถึงจะตัวสูงก็ไม่ติดเข่าไม่ติดขานะคะ รับรองว่า อ่า นั่งทางไกลไม่เมื่อยอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของคอนโซลหน้านะจ๊ะ วิทยุซีดีเครื่องเสียง อ่า เอ็ม พี สาม นะคะ คันนี้สามารถ อ่า เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็เชื่อมต่อตัวสมาร์ทโฟนได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ จะเป็นโฉมสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็นรีโวนะคะ แอร์เย็นนะคะ เครื่อง อ่า เครื่องแอร์นะคะทำงานได้ปกตินะจ๊ะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ก็ภายในพื้นที่วางของก็ค่อนข้างจะเป็นสัดส่วนนะคะ ตรงนี้ก็เก็บอ่า สัมภาระได้นะคะ ไม่เกะกะ จะเลือกฟังเป็นแผ่นซีดีนะคะ หรือว่าจะเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้เลยนะจ๊ะสำหรับอ่ะเครื่องเสียงในคันนี้นะจ๊ะ รับรองว่าสวยครบครันอย่างแน่นอนนะคะ ถุงลมนิรภัยนะคะ คันนี้มีอ่ะตรงพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยหนึ่งแล้วก็อ่ะฝั่ง คนนั่งข้างอีกหนึ่งนะจ๊ะ อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ โชว์รูมของเราเปิดบริการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เข้ามาดูรถหรือว่านัดหมายเวลาการเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ เอกสารก็โทรมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ หรือเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ไม่ว่าจะติดปัญหาในเรื่องของอ่าติดค้ำติดล่าช้านะคะ ก็สามารถโทรมาปรึกษาเราได้นะคะจินนี่ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะอ๋อลืมแจ้งโปรโมชั่นในเดือนนี้นะคะ ท่านใดลูกค้าท่านใดที่ออกรถในเดือนนี้นะคะ มีบัตรพรีเมียมเติมน้ำมันของปตทนะคะ ให้อีก หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ก่อนวันรับรถนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องหรือว่าแบตเตอรี่นะคะ เราเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะจ๊ะ รับประกันหลังการขายนะคะ เครื่องเกียร์เฟืองท้ายนาน สาม เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าท่านใดมองหารถเก๋งนะคะ หรือว่าจะเป็นรถตู้นะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษากันได้เลย หรือเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่ารถเก๋งนะคะ หรือว่ารถตู้ไฮเอทรถตู้คอมพิวเตอร์เราก็มีไว้บริการนะคะ หรือจะเป็นอ่ารถ ตอนเดียวตู้ตู้ทึบนะคะ เราก็มีไว้บริการเช่นกันนะจ๊ะ เข้ามาปรึกษาเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ